มาค่ะ ต้องบอกไปแล้วว่าเกือบลืมว่าเล่นโหมดบอลหญิงค้างเอาไว้ ก็นัดแรกชนะไปได้ครับ เขาบอกว่า ภาคนี้ผู้หญิงนี่ค่อนข้างจะยิงไกลดีครับ เอาเป็นว่ามาลองดูกันว่าครั้งนี้จะยิงได้ไกลขนาดไหน จัดไปครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกตั้ง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน 1-2 วัน แน่นอนครับ ถ้าจะติดต่อซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 และฟีฟ่า16 ติดต่อได้ที่เพจฟีฟ่า15 Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ มา
This is a group stage match and the pressure is high on the players today.
เจอกับแคนาดา
It is, and in tournament football, very much a question of concentration and
จัดไป ครับ
keeping a good consistency of performance.
เยอรมันเจอกับแคนาดาครับ เพิ่งรู้ว่าแชมป์โลกเป็นอเมริกานะ
Today's match, it's Germany against Canada.
ไม่งั้นผมเลือกอเมริกามาละ
Here's how the German team line up today.
มา
Well, it's 4-4-2 for them today, but we think the middle four might be a diamond, Alan.
Yeah, and it gives them a bit of solidity in the middle of the park.
อย่า โอ้โห มีการแบบเฝ้า
And I think the onus is on the fullback to provide the width in this shape.
ระวัง ยิงไกล ดีเหรอ
Canada's line up today.
ไม่ได้ใกล้เคียง
Well, we've gone with a 4-3-3 formation here for them.
ใส่หัวเลย
Is that the way you see it, Alan?
Yeah, I mean, it can be adjusted.
ลูกนี้นี่ บอลไม่ฮุกครับ
It could almost be a 4.
จังหวะนี้ยิงอุ้ย
Katic! The ball just sit up and said, hit me, and she tried to do that, but
โอ้โห โกนี่ ไม่มีปฏิกิริยา
not quite as she wanted.
จังหวะนี้ นี่เป็นไงโอ้
Yeah, it was never the easiest of balls to hit first time.
โหมันไซก้อย
Just didn't catch it.
ออกไป
Nice.
ตั้งโอ้โห
Shot off!
เฮ้ย
Well, that's a good block.
จังหวะนี้เปิดโอ้โหสวย
Here's the cross. Fires the volley
โอ้โห
into the goalkeeper's hands.
มันยากครับลูก
And
นี้
not really challenged the keeper then. Here's Foligno. Here's a chance to move forward
นี่ไงสกัดได้สวย
from midfield after that interception.
ใจเย็นจังหวะนี้ครับ
Maruszak.
จังหวะ นี
Shot on!
้
That's a good try.
โอ้โหนึกว่าเข้า
Beat the goalkeeper, beat the post.
มันใกล้เคียงหรือเปล่าวะ ยิงโอ้โหให้ดูมุมนี้ จะรู้ได้ไงว่า น่าจะน้ำหนักได้ครับโหนี่สีชมพูเลย ครับเอ้ยยังได้ ยาโอ้โหน้องหมวยไม่ได้แดกไม่ใช่น้องหมวยแล้วด้วยว่ะยิงโอ้ เฮ้ย เติมเอ้ย
Anya Mitak.
ส่งก่อนโอ้โหจังหวะนี้วิ่ง แลบ
This could be a chance.
จังหวะนี้ยิง
Marizan! That is how close they came to getting the lead. So it's half time and we're still waiting for that first goal.
เรียกได้ ว่าจบครึ่งแรกครับการยิงไกลยังแบบไม่ประสบความสำเร็จยิงไป ไหนก็ไม่รู้ครับ
Well, this has been a bewildering first half because there's been chance after chance after chance.
ครึ่งหลังต้องเอาโหด และนั่นสีชมพู แก มีใส่ที่คัดผมกันด้วย
Just can't believe it. Of this second match in the group stage.
Yeah, looking forward to it. It was quite.
โอ้โห เรียกได้ว่าสไลด์แค่นี้ก็ถึงกับเป่าเจ็บไหล่เลยโอ้โหมีดิ้นมีดิ้น
Close for the free kick.
มีดิ้น โอ้เหลือง
That's going to be a yellow card for this player.
เลย
You can't have any complaints.
ทำอะไรวะไม่ได้ทำอะไรนี่ มันผิดตรงไหนวะอันนั้นก็ดิ้นไม่เลิกโคตร acting นี่มันโคตร acting
Well, you run the risk when you go to ground like that with a slide tackle of getting into serious trouble.
ดูดิ มันสำออยอะไรวะเนี่ย โอ้โหแค่ นี้
Yeah, I think so.
โอ้โหแค่สีข้างลงแค่สีข้างลง
It was a poor tackle. It was badly timed.
โอ้โหใบเหลืองเลย โอ้แค่เนี้ย เหยียบซ้ำ <laughs> ยิ่งเหยียบซ้ำด้วย เปลี่ยนตัวเลยเหรอวะอ่ะแล้วทำไมเปลี่ยนตัวแล้ววิ่งป๋อ อย่าพึ่งอย่าไปไหน อ้าวอ้าวเอ้ยจึ๊บโอ้ยลื่น ลื่นโอ้โหมันพลิ้วมันพลิ้วหรือกูว่าวเอา
Good play, one-on-one. Shot up!
โหอันนี้ หนักหนัก
Working hard
เลย
to try and get the goal that will put them into the lead.
ขนาด ในกรอบยังกดเต็ม ข้อครับ ผมนี่พลิ้วจริงๆ โอ้โหไซก้อยไปนู่นโอ้โหดูผม สยายไปทางไหน <laughs> จะทางไหนก็สักทาง ผู้หญิงเขาหม่งไม่ได้ครับเล่นลูกสั้นดีกว่า จึ๊บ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 
So let's have a look at the possession stats on the screen now.
ส่งออกไป
Here they are.
Yeah, very close. And it goes for goal!
ยิงโอ้แล้วใครมันมา
They're trying hard to get in front here.
บอกว่ายิงไกลดีวะ
Play.
เฮ้ยเฮ้ยพึ บพับโอ้โหนี่มันแบบบราซิล
Anya Mittag. Dzsenifer Marozsán.
แรงหมดแล้วยังกระชาก หลุดเข้ามา
Gonna try it!
ล็อกยิงโอ
Hazard!
้ มันบล็อกได้ไง โอ้มีตีตูดกันด้วย ใครวะซูเลอร์อะไรวะเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้กัดฟันเข้ามาโอ้โหบล็อกได้เฉย ผมแต่ละคนมันผิวจังวะ ลองเปิดดูดีกว่าครับ เปิดไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Shots on here. That's well, well wide.
มียกนิ้วโป้งให้ด้วย นิ้วโป้งหรือเปล่าวะ โอ้โห มันไซส์ไปไหนวะเนี่ยแต่ทำดีครับเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม ชุบโอ้ โห
And they've gone up to take the throw well up the field to keep the pressure on.
ทด4 นาที ไม่น่าทันครับ เอาชิปแล้ว มา จังหวะดูจังหวะบุกจังหวะ สุดท้ายครับ
Bianca Schmidt.
จ่ายบอลโอ้โหจ่ายตรงนี้งาม งามงาม อะไรวันนี้
Brilliant technique in the tackle.
เอ้ยอ้าวสกัดโอ้ ชิป แย่แล้วครับ งานแล้วครับ
Here comes the cross.
งานแล้วครับโอ้
Cleared the ball.
โอ้ต้องมารับจังหวะ corner อีก
It's a crucial corner here, and this might be their last chance.
น่าจะไม่แพ้ก็เสมอ แต่ต้องเสมอครับใครมันจะไปแพ้ นี่ไงเซต
Punched away by the goalkeeper.
เอ้ยได้บุกอีกได้บุกได้บุกอย่าเพิ่งเป่า อย่าเพิ่งเป่านะจานโอ้ไม่ ฟังกูเลย
So the final whistle goes, and no goals today.
ครั้งนี้ก็เสมอไปครับจากการยิงไกลที่ไม่ประสบความ
It has finished 0-0. A very good contest, Alan, and I guess the draw's probably the right result.
สำเร็จ 0-0 โอเคเดี๋ยวไว้มาแข่งกันต่อครับไปให้ถึง
I think so.
แชมป์ครับ
Not much to choose between the two teams.
ถ้าชอบยัง ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ
Very well matched, but it was a good contest, that.
หรือว่า ตามไปกดไลค์ใน Facebook FanPage ได้ครับลิงก์อยู่ด้านล่างโอเคคลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ
Plenty of entertainment.
0-0 ไปนัดนี้ แล้วเจอกัน ครับค่ะค่ะ